เอาสวัสดีครับคุณมดวันนี้
สวัสดีครับ
จะทำอะไรให้ดูวันนี้
ก็วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเอาไม้วางในรองปูน
ครับ
ทุกที่อ่ะถ้าเราปลูกนะครับ เราใช้พวกวัสดุพวกมะพร้าวสับใบก้ามปูเนี่ย
ครับ
ปีแรกๆเนี่ย ไม้ก็จะยังอยู่ปากรองเหมือนเดิม
อย่างเงี้ย
จากประสบการณ์นะครับ
นี่อย่างเงี้ย
พอผ่านไปประมาณปีสองปี พอวัสดุปลูกมันเริ่มย่อยสลายอ่ะ ไม้เรามันจะยุบ และทีเนี้ยไม้มันจะเสียทรง
นี่นะ มันยุบตัวอันนี้ไม่ลงนะ
อันนี้ข้างล่างมันมีที่รองอยู่แล้วครับ
โอเคเดี๋ยวมาดูวันนี้ทำยังไงไม่ลงไงอย่างเงี้ยไม่ลง
ไม่ยุบเลยครับ ถ้าทำแบบเนี้ยครับ
ไม่ยุบ มาดู มา
เนี่ยครับ อย่างแรกก็นี่เลยครับ อาจารย์
อะไรครับ
กระถางเนี่ยแหละครับ
อ๋อนี่ง่ายๆนี่นะ
ใช่ กระถางดินเผากระถางปูนเนี่ย
โอ
วางตรงกลางไปเลยครับ
้โหวางตรงกลางเลย
ใช่ครับ
แค่นี้เองนะเนี่ย
แล้วก็เอาดินใส่
โอ้ ผมก็
พอละเอาดินผสมเลยบาง
คิดหาวิธีตั้งนาน
เนี่ยครับ
นะครับ
ทำแบบเนี้ยครับ
เราก็ไปหาดินเหนียวมาใส่ ที่ไหนไม่ต้องเลยเนาะ
ไม่ต้องเลยครับ เนี่ยกระถางหรือตูดกระป๋องอะไรได้หมดเลยครับ อาจารย์ เนี่ยเดี๋ยวทีเนี้ยเราก็วางบนนี้ได้เลย
โอ้โหอย่างนี้เลย
เนี่ยครับ อย่าง
โอ้แล้วอะไรหนุนทีนี้
ก็เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ใส่ดิน เราก็จะใส่ดินที่เราผสมไปนะครับ ให้เสมอตูดกระถางเลยครับ
โอ้โหทำอย่างนี้ง่ายมากครับ กระถางใบเดียว ท่านเสียดายกระถางก็หาไม้
เอามาอีกบาง
ลูกตั้งมาครับตัดไม้นะมาตั้งไว้
อะไรก็ได้ครับ อาจารย์ กระป๋องอะไรก็ได้ครับ
กระป๋องสีอ่ะ เตรียมกระป๋องสีไว้เลย แล้วก็วางอย่างเงี้ย คือดินหมดยังไงมันก็ไม่
ตุ่มถ้าแบบไม้จัดรากเนี่ย เวลาเราลงดินในกรณีเนี้ย ถ้าดินมันยุบนะครับ แล้วถ้าต้นไม้มันเอ็นฝั่งที่มันเอ็นอ่ะ สมมุติมันเอ็นไปด้านขวาเนี่ย ฝั่งซ้ายเนี่ยรากมันจะบวมทันทีเลยครับ เพราะว่ามันจะเร่งโตรากฝั่งตรงข้ามที่มันเอ็นเพื่อจะดึงไม่ให้ต้นมันล้ม
โอ้ โอ้
โดยธรรมชาติที่ผมลองสังเกตดูนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็วางไป
แล้วก็ไม้ที่เราเตรียมไว้มา
เนี่ยวาง
วางไม่สางล่างนะ
ไม่ก็นิดหน่อยครับ อาจารย์หรือต้องตูดเขานิดหน่อย
ก็ตูดออกหรือตูด เราหากะลาหนุนไหมชัดเลย
เอามา
ให้เห็นชัดเจนเลยนะครับ หาหน้าไม้ดูต้องเล็งไหมว่าทิศทางแสงเข้าไม่เข้าก็แล้วแต่นะ
ครับผม
ตามอัธยาศัย
บางเติมดินเลย
ทีนี้ก็เติมดินลงไป ดินผสมมะพร้าวสับใบก้ามปู
แกลบนิดหน่อยครับ
แกลบได้นะครับแกลบดิบ นะ ปิดให้มิดเลยอย่างนี้แล้วทำอะไรอีกฮะต้อง
ก็แค่นี้
แค่นี้ไม่เสกคาถาอะไรมั่งไงครับ
เนี่ยครับปลูกไป10 ปีไม้ก็ไม่ยุบ
เออใช่ใช่จริงๆมันไม่ยุบเลยทีนี้
<laughs> เพราะแต่ก่อนจากประสบการณ์นะถ้าไม่เอากระถางรองนะครับปีเดียวแค่นั้นอะวัสดุปลูกเวลามันผุมันย่อยสลายอะไม้จะเอ็นทันทีเลย
อ่า เออใช่ใช่
พอไม้เอ็นเนี่ยจะมีปัญหาเลยไม้รากจะบวมเสียทรงเละเทะหมดเลยครับ
คือรากเสียทรงว่างั้นเถอะ โอ้ต้องไปรื้อใหม่หมดหรือเปล่าที่บ้านน่ะ
อ่ะใส่เลยปัง
ต้อง ไปหนุนขึ้นจริงๆครับผมใช้กะลาใช้กระถางเล็กๆกันหนุนขึ้น
พอ
นะครับ เอาละโอ้โหเรียบร้อยแค่นี้เอง
แค่นี้แหละครับ
นะ โอ้โหนะมันยังไงก็ไม่ยุบอย่างเงี้ย
ไม่มีทางยุบครับปลูกไปแล้ว10 ปี
เพราะกระถางไม่แตก กระถางไม่แตก
<laughs> กระถางพลาสติกกระถางอะไรก็ได้กระถางพลาสติกก็ไม่ต้องกลัวผุครับเพราะเขาอยู่ใต้ดินอยู่นานแน่ๆ
เออ กระถางพลาสติกก็ได้นะครับ
เนี่ยก็แค่นี้ครับวิธีการปลูกไม้
โอเคเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็รอขนาดอย่างเดียว
ก็รอขนาด
โอ้โหนะฮะง่ายมากเลยยาวๆเลยความรู้ล้วนๆนะครับขอบคุณครับคุณมดครับ
ครับสวัสดีครับ